สวัสดีนางงามนะคะทุกคน เด็กๆผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาอ่านนิทานอ่านหนังสือเรื่อง Jep Jeppo the Sleep Over oh at Sleep Over เจ้าเจปูนะคะ เจ้าปูคืออะไร เจปูคือใคร เรามาดูกันสิคะ The Jeppo the tiger is going to his, to his first sleepover. <gasps> เจ้า Jeppo the tiger ก็คือ Jeppo เจ้าเสือ Jeppo นะคะกำลังจะไปนอนค้างคืนนะคะกับเพื่อนนะคะ sleep over นะคะ ครั้งแรกนะครั้งแรกนะคะ first time นะคะ first time ก็คือครั้งแรกนะคะ All his friends are coming. <gasps> Oh no เขาเพื่อนเพื่อนของเขาก็จะไปด้วยนะคะ Jeppo is very excited. Jep very excited เขาตื่นเต้นนะคะ Jeppo ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ But he has butterfly in his tummy. เข้าใจคำว่า butterfly tummy ไหมคะ เวลาตื่นเต้นแล้วเราก็รู้สึกว่าท้องเราเป็นยังไงไม่รู้นะคะ เหมือนมีเหมือนมีอะไรวุ้งเว้งวุ้งเว้งอยู่นะคะเด็กๆ He has packed everything he will need in his special case. He has packed everything he will need in his special case. เขาแพ็คทุกอย่างนะคะที่ต้องใช้นะคะที่เขาก็ต้องใช้ที่กระเป๋าของเขาเรามาดูกันสิว่าเขาแพ็คอะไรเอ่ยแต้มแต้มแต้มตุ๊กตานะคะ teddy รูปนะคะ เสื้อชุดนอนนะคะ แล้วก็slipper นะคะรองเท้านอนแล้วก็อย่าลืมไม่ได้เลยยาสีฟันนะคะ แล้วก็แปรงฟันนะคะเห็นไหมคะ เก่งมาก ๆ เลยนะเยปโปดูซิว่าเยปโปทำอะไร Larry's house. <gasps> Larry นะคะ นี่เขาจะมาค้างที่บ้าน Larry นะคะ Hello, waves Larry. The others are already here. ทุกคนมาถึงที่นี่แล้วนะคะ The others are already here คือทุกคนมาถึงแล้วนะคะ We are going to have so much fun. พร้อมกันสิคะ We are going to have so much fun. เราจะสนุกกันมาก ๆ เลย เจ้าเจ้าลารีพูดนะคะ Jeppo is glad to see his friends, but he can still feel the butterfly in his tummy. เขาดีใจที่ได้เจอเพื่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกกลัวๆนะคะ กลัวๆแล้วก็ nervous นะคะ เพราะว่าเวลา butterfly จะมีเราเราตื่นเต้นนะคะ ท้องเราก็จะรู้สึกมุ้งเม้งมุ้งเม้งกันนะคะ นั่นคือเรียกว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็กลัวๆกล้าๆนะคะ Let's eat in front of the T V and watch something exciting, say for Flora. Flora พูดขึ้นนะคะ เรามาทานกันที่หน้าทีวี และก็มาดูอะไรอะไรที่น่าตื่นเต้นกัน เรามาดูกันซิว่าเขาดูอะไร โอ้ pirate อู้ นะคะ I hope it's not too exciting, think Jumbo. Jumbo โอ้ฉันเดี๋ยวนับเจโปไหมคะเจโปดูหน้าไม่ happy ใช่ไหมคะเจโปแบบอืมฉันหวังว่ามันคงไม่ตื่นเต้นจนเกินไปนะ ฉันกลัวอ่า Let's get into our pajamas, say Larry. My new one are cool. เรามาใส่เปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนกันเถอะ Larry พูดขึ้นนะคะ มามาดูชุดนอนใหม่ของฉันสิเรามาดูกันสิว่าเป็นยังไงดันดันดันว้าว ดูกันสิ ว้าว beautiful นะคะ flowers. I wish I had cool pajamas, thinks Jumbo. Jumbo พูดคิดอยู่นะคะ ฉันอยากได้ pajama ที่ cool นะคะ ที่แบบเหมือนแบบ cool ๆนะคะ And I wish this toothpaste taste like the one at home. อ๋อเขาไม่ได้แพ็ค toothpaste มานะคะเอามาแค่ toothbrush นะคะเอามาแค่แปรงฟันไม่ได้เอายาสีฟันมานะคะเออเขาก็แล้วมันมันรู้มันรสชาติไม่เหมือนในบ้านเลยเขาบอกนะคะ Taste like home ก็คือรสชาติไม่เหมือนที่บ้านเลยเขาพูดขึ้นนะคะ Let's read a scary book. อู้เขาบอกมาอ่านหนังสือที่น่ากลัวกันสิเจ้าเจ้าโอ๊ตนะคะ Yes, about monster. อู้เขาจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับ monster นะคะ Say Pig เจ้า Pig อ่า monster เห็นไหมคะ monster ปูนะคะ I hope the monster aren't too scary. เจ้าดูหน้าดูหน้าเจ้ายาโปสิคะดู Oh, I hope it's not so scary เขาบอกนะคะหวังว่าคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เขาบอกขึ้นนะคะ Jumbo can't get to sleep. He is not sure sleep over are his thing. ยาปูนะคะ นอนไม่หลับแล้วก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าการที่มานอนค้างที่อื่นนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบหรือเปล่านะคะ เป็นสิ่งที่เขาชอบทำหรือเปล่าเขาไม่มั่นใจเลย Are you okay? Said Rally. Rally เลยถามนะคะยาปูเธอโอเคไหมนะคะ No, said Jumbo. ไม่ฉันไม่โอเคเลย Jumbo พูดขึ้น Don't worry. Let not go to sleep yet. อย่าเพิ่งเข้าไปนอน ไม่ต้องห่วงอย่าเพิ่งเข้าไปนอน said Rally นะคะ Rally บอกอย่าเพิ่งเข้าไปนอนนะคะ Rally พูดขึ้นนะคะ I think I want to go home, said Jumbo. Jumbo ฉันคิดว่าฉันอยากกลับบ้านนะคะ I think I want to go home. Jumbo บอกฉันอยากกลับบ้านนะคะ Wait a moment, says Larry. Larry พูดขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เขาบอกอย่าพึ่งเขารอแป๊บหนึ่ง I know what will make you feel better, she said. I know what will make you feel better, say. I know what will make you feel better. ฉันรู้ว่าอะไรจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น Here's some hot coke chocolate.
เขาให้ไปนะคะ hot chocolate นะคะ โคโค่ร้อนนะคะ Says Larry. Thank you, said Jumbo. Jumbo โอ้ขอบคุณมากๆ เจ้า Jumbo นะคะ บอกขอบคุณมากๆนะคะ The next morning, everyone get up early, but where are Jumbo and Larry? They are nowhere to be found. ทุกคนตื่นเช้านะคะ แต่ว่าไม่เจอ Larry กับ Jumbo นะคะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันเขาบอกนะ Where can they be? เขาอยู่ไหนเอ่ย เรามาดูกันสิ <gasps> Here they are, fast asleep. เขานอนอยู่ใต้โต๊ะนะคะ เห็นไหมคะ Here they are. เขาอยู่ที่นี่นะคะ Here they are. My sleepover was fun, wasn't it, Jumbo? Larry said. สนุกไหม Jumbo มานอนค้างที่บ้านฉัน Yes, let's have another one soon, said Jumbo. So เออ เดี๋ยวเรามีแล้วเรามาค้างอีกนะคะเร็วๆนี้นะคะนำค้างอีกเร็วๆนี้นะเจ้าจับโปพูดจับโปพูดค่ะ And everyone agree. แล้วเขาก็บอกว่าเย้ใช่เรามาค้างกันอีกนะคะโอเคนะคะ เราเกี่ยวกับสัตว์นะคะ เราก็จะไป jungle กันนะคะ เราก็จะไปเจอเสือ เจออะไรบ้าง เจอเสือแล้วก็เจอนกนะคะ แล้วก็เจอ fox นะคะ โอเค นกกับ fox ก็พอนะคะ พร้อมนะคะ มืออยู่ที่หัวเข่านะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหม Down in the jungle where nobody go, we meet a tiger. He washing his clothes with a rubber duck here and a rubber duck there. That's the way he washing his clothes with the up and down. Boogie, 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 up and down. Boogie, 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 and down. Boogie, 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 boogie. That's the way he washing his clothes. Down in the jungle where nobody go, he met the bird. He washing his clothes with the rubber duck here and the rubber duck there. That's the way he washing his clothes. With the up and down, boogie, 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 up and down, boogie, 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 put up and down, boogie, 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 boogie. That's the way he washing his clothes. Down in the jungle where nobody go, he met the fox. He washing his clothes with the rubber duck here and the rubber duck there. That's the way he washing his clothes with the up and down. Boogie, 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 up and down. Boogie, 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 up and down. Boogie, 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 boogie. That's the way he washing his clothes. โอเคนะคะทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ Good night นะคะ Sweet Dream นะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ